สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับเราช่องพลายป๋องกับควาญเอกนะครับผม วันนี้เราก็เดินทางมาถึง บ้านโนนสมบูรณ์นะครับอำเภอเสิงสาง จังหวัด นครราชสีมานะครับ หรือจังหวัดโคราชนะครับผม ก็มาถึงมาสมทบพี่เอกสิทธิ์นะครับผม พี่เอกสิทธิ์ก็มาจาก ศรีสัชนาลัยนะครับผม จังหวัดสุโขทัยนะครับผม เราก็มาจากสุรินทร์นะครับผม มาเจอกันในงาน โดยนัดหมายนะครับผม ก็นี่จะเป็นลายของสุโขทัยนะครับ ใช้สีนะครับ แล้วก็เขียนตัวหนังสือเป็น นาคนะครับผม นาคเมฆลาบท ตัวหนังสือก็สวยนะครับผม ข้างหน้านี้ก็มันเป็นรูปอะไรนะ บอกไม่ถูก ก็วันนี้มาด้วยกันปกติเจ้าภาพจ้างอยู่3เชือกนะครับผม แต่ว่าพันล้านมากับเอกสิทธิ์ก็ยังไม่ได้ไปบ้านก็เลย เจ้าภาพก็ อนุญาตให้แห่ด้วยนะครับ พันล้านก็อยู่ตรงนี้ ก็ขอเจ้าภาพแห่เชือกหนึ่ง ในป่า เข้าไปอยู่ในร่มครับมันร้อนนะครับผม แมงวันก็เยอะนะครับ มาเลยมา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  เฮ้ย อย่ามาไล่คอยไหน เดี๋ยวดูระยะโซ่นะครับดูไล่มาหนีไม่ทันครับ นี่ เดี๋ยวเราวนไปที่นึงดีกว่า ของสุโขทัยช้างสุรินทร์ไป5เชือกนะครับผม มีพายพันล้านพาย ล้านนา พายดอยแล้วก็พายเอกซิแล้วก็พาย อาร์มนะครับผม ส่วนพี่ปองปีนี้ไม่ได้ไปนะครับผม อันนี้ลายข้างหน้านี้เป็นลายของบ้านเราเองนะครับผม แต่ลายขาลายอะไรเป็นของ สุโขทัยนะครับผม นี่ ส่วนพี่ปองของเราอยู่ทางนู้น กินอ้อย อันนี้บอตัวบานลืน นี่ตัวบานลืนเจียงขนุ เจ๊ยะดึงกว่านี่ โทรไปเวียโมยัวเลย รถมอไซค์พงจานพงไว้นะ นี่ก็ตัวที่สามนะครับ พลายโตโต้ หรือพลายแก้วกาญจน์นะครับผม ขึ้นมากับพี่ป๋อง ก็อยู่ในร่มครับ หันหน้าไปทางนู้นแล้ว <laughs> ส่วนนี้ พี่ป๋องของเรา ก็จะมีอ้อย ชิช เจ้าภาพเตรียมอ้อยไว้ให้ค่อนข้างเยอะ ป๋องก็ร้อนแล้ว อยากเล่นน้ำแล้ว เอา ในร่มนะครับผม ร้อนมากเลยนะครับผม โอ้ย เอาหาร่มก่อน ดูเขาเอียงคอ พี่ป๋องก็จบจากนี้ก็จะตีกลับโดยด่วนไปแสงสีเสียงนะครับผม ก็ไม่รู้จะทันไม่ทันนะครับ ก็รอดู ถึงไม่ทันเราก็ไป เฮา ใจหมด เดี๋ยว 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 หันมาซะ เดี๋ยว เดี๋ยว ตกใจหมด เย้ หาเรื่องนะ หาเรื่อง คิดว่าเป็นคนอื่นนะผม คิดว่าไม่ใช่ผม เมื่อกี้ถ้าผมไม่เฮาไว้ก็น่าจะไล่อยู่นะครับผม ยี่ มึนอะดื้อ นี่ก็อยู่บนเนิน หรือยังไงก็ไม่รู้นะครับ หมู่บ้านค่อนข้างเจริญนะครับผม หมู่บ้านนี้ เจ้าของที่จ้างมาเขาเป็นเจ้าของมินิมาร์ท หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าอะไรวะ ห้างเล็กๆ ห้างหนึ่งนะครับผม ชื่อว่าอะไร เลิฟยู ถ้าใครอยู่แถวนี้น่าจะรู้จักเลิฟยูนะครับผม ค่อนข้างจะรวยเลยทีเดียว อีกสักพักเราก็จะเอาพี่ป๋องไปอาบน้ำแต่งตัวนะครับผม ไม่อีกสักพัก เดี๋ยวนี้แหละครับ เดี๋ยวสัก อีก จบคลิปนี้เราจะพาไปไลฟ์แล้ว จะพาไปอาบน้ำแล้วนะครับผม ดูเขายืน ดูเขาไว้ขาเขา ดูขาหลังครับผม ปะ ชิวแท้ เห็นว่าที่สุรินทร์ฝนตกหรือยังไงก็ไม่รู้นะครับ เห็นว่านะ พี่ป๋องก็พรุ่งนี้มีแห่อยู่ที่บ้านยางกระจับนะครับ ตำบลพรหมเทพ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์นะครับผม ก็ช่วงนี้เดินสายนิดนึงนะครับผม ช่วงเมษานะครับ ผมมีแต่ต้นเดือนนะครับ ปลายเดือนผมไม่มีนะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเราขอปิดคลิป จะไล่หมาแล้ว เดี๋ยวดู มันจะไล่หมา นู่นหมา สู้กันดูดิ มาเจอกันหน่อยสิ โอ้ย หมาไปแล้ว โอ้ ไม่ได้เห็นฉากป๋องไล่หมาเลย โอเคนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ